อีกหนึ่งคำถามนะคะ จากทาง Facebook ของชูรักชูรส ดิฉันอายุ 42 ปีค่ะ สูบบุหรี่มาตั้งแต่อายุ 25 ปี อยากรู้ว่าการสูบบุหรี่จะส่งผลต่อความเป็นผู้หญิงมากน้อยแค่ไหนคะ ดิฉันยังไม่ได้แต่งงานค่ะ มีแฟนมาแล้วหลายคนค่ะ ไม่ได้คุมกำเนิดจริงจัง แต่ก็ไม่เคยท้องค่ะ มีปัญหาเรื่องการปวดประจำเดือนปวดมากทุกเดือนค่ะ
อืม
ตอนนี้ 42 แล้วนะคะ ถ้ายังสูบบุหรี่ไปเรื่อยๆ จะส่งผลยังไงบ้างคะ รวมถึงตอนเข้าวัยทองด้วยค่ะคุณหมอ
บุหรี่มีผลสุขภาพตั้งแต่หัวจรดเท้าทีเดียวค่ะ
โอ
และเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาจากบุหรี่เนี่ย
อืม้
เราก็จะคิดโอ้เราไม่น่าสูบเลยเนาะนะคะ
อืม
ผู้หญิงนะคะหัวจรดเท้าเอาเรื่องวัยทองก่อนวัยทองเกิดก่อน5ปี
โอ้
ค่ะ ปกติวัยทองผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงไม่สูบบุหรี่
ก็ 48ถึง 51 นะคะ
ค่ะ
เร็วขึ้นมา 10%
เร็วขึ้น5ปีทีเดียวนะคะเกิดวัยทองก็มีปัญหาต่อสุขภาพไวขึ้นผิวพรรณ
ค่ะ
เขียวกร้าน
คือปัญหาคือคนสูบบุหรี่เนี่ยอายุน้อย อาจจะไม่ได้สังเกตผิวพรรณนะคะว่าตัวเองอายุ20แต่เหมือน30อาจจะไม่รู้ความแตก
อืม
อืมค่ะ
ต่างแต่จริงๆแล้วผิวพรรณไม่ดีค่ะ
ครับ
ปากเป็นไง
เหงือกดำ
รู้เลยค่ะมาบางคนมาคนสูบบุหรี่เหรอกลิ่นหายใจ
ค่ะ
ไม่รู้ไม่ได้สูบไม่ได้สูบบุหรี่
มีกลิ่นบุหรี่เหม็น
กลิ่นบุหรี่ค่ะมีกลิ่นบุหรี่ฟันนะคะฟันก็จะมีกลิ่น
ค่ะ ออกเหลืองๆด้วยนะคะ
ใช่ฟันเหลืองเลยค่ะมือเหลือง
ค่ะ
เล็บเหลืองนะคะ
อ้อ
แล้วปัญหาคือก่อมะเร็งได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะตั้งแต่มะเร็งโพรง
อืม
อืม
มดลูกมะเร็งหลอดอาหาร
ค่ะ
ไปถึงมะเร็งไตมะเร็งกระดูกอะไร
โอ้ไปเรื่อย
ไปเรื่อยเลยนะคะอันนี้พูดถึงมะเร็งเรื่องมีลูกล่ะ
ค่ะ
กระทบไหมครับ
สูบบุหรี่ไม่ว่าหญิงหรือชายมีลูกยากขึ้นเพราะนิโคตินเนี่ยเป็นสารพิษอสุจิเนี่ยโดนบุหรี่ไปมันเป็นอสุจิผิวปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะปกติมีหัวหนึ่งหางหนึ่งมันก็งอกหัวงอกหาง
โอ้กลายพันธุ์เลยอะเหมือนมะเร็งเลยอะ
นะคะ เป็นอสุจิกลายพันธุ์แต่มันพอดีมันไม่ผสมให้เกิด
อืม
นะคะคือกลายพันธุ์ก็คือผสมไม่ได้นะคะบุหรี่นี่ไม่ใช่มีนิโคตินเป็นสารพิษอย่างเดียวนะคะมีสารพิษเป็นเรียกว่าเป็นร้อยร้อยชนิดที
ค่ะ
อืมมีทามีอะไรเยอะแยะนะฮะ
เดียว ใช่และแม้แต่เปลี่ยนไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังไม่สามารถลดพิษลงไปได้ยังมี
โอ
อืม
พิษอยู่ท้อง
้
สูบบุหรี่ลูกขาดอาหารเลยค่ะนะคะเส้นเลือด
มีผลอีกอืม
อ๋อ
ไปเลี้ยงรกไม่ดีเพราะบุหรี่ทำให้เส้นเลือดหดคือสรุปว่าพิษภัยบุหรี่เนี่ยรุนแรงนะคะและก็อีกอันหนึ่งคุณผู้หญิงที่กินยาคุมพร้อมกับสูบบุหรี่อายุเกิน35ปี
ค่ะ สารพัด
นะคะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจและเสียชี้วิตจากโรคหัวใจเป็นข้อห้ามของการกินยาคุมในผู้หญิงอายุเกิน35ปีที่สูบบุหรี่
โอ ที่เขาถามมาหนึ่งเรื่องเนี่ยอันเนี้ยตรงเกี่ยวกับบุหรี่ไหมฮะก็คือเรื่องของมีปัญหาเรื่องของประจำเดือนคือปวดมากทุกเดือนอันเนี้ยมันเกี่ยวกับบุหรี่ไหมครับหรืออันนี้ไม่เกี่ยวละ
ทีนี้พอดีอายุ40นะคะ
ครับ
ก็40ก็มีโอกาสเป็นเนื้องอกมดลูกนะคะเนื้องอกธรรมดาของโพรงมดลูก
อืม
40%
ค่ะ
นะคะก็อาจจะต้องไปตรวจนะคะ
ครับ
และอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับบุหรี่โดยตรงนะคะ
รักคืออะไร